สวัสดีค่ะ ครัวคุณวาดยินดีต้อนรับจ้า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ อี พี ที่เท่าไหร่วะนอน อี พี ที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดพี่แอน
อ๋อ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาจะพามาทำ ยำขนมจีน อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะจ๊ะ นี่จ้า โปรโมทอีกแล้วจ้า ขนมจีนอบแห้งครัวคุณวาดนะจ๊ะ สะดวกสบายแล้วก็ราคาน่ารักนะจ๊ะ และเก็บได้เป็นปีๆเลย ถ้าจะทานก็แค่เอาไปแช่น้ำห้านาที แล้วก็ลวกต่อห้านาทีก็กินได้เลย อันนี้ นี่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือลวกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมที่จะทำมา วัตถุดิบก็จะมีขนมจีนนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าปรุงสุกเจพรนะคะ แล้วก็มีปลาทู ปลาทูทอดนะคะ แล้วก็ถั่วฟักยาวหั่นพริกป่น แล้วก็พริกซอย เป็นพริกจินดาแดงนะจ๊ะ แล้วก็อ่าหอมแดงซอย แล้วก็ผักชีใบเลื่อย น้ำตาลปี๊บ มะนาว โอ้ยน้ำลายไหลแล้วยังไม่ทันยำเลย แล้วก็ผงนัว แล้วก็น้ำปลา มาทำน้ำยำกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ โอ้น้ำลายไหล ใส่น้ำตาลปี๊บ ชอบหวานก็ใส่หวาน ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เอาตามใจคนกินนะจ๊ะ แล้วก็ ก็ยียียีแล้วก็ใส่ ใส่น้ำ น้ำปลา ใส่น้ำปลา <coughs> แล้วก็น้ำมะนาว เดี๋ยวน้ำมะนาวเราใส่ไปให้หมดเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะได้แซ่บๆ แล้วก็ผงนัวจ้า เอาไปหนึ่งช้อนนะจ๊ะ ไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะยียียีให้น้ำตาลปี๊บน้ำปลา ก็ผงนัวเข้าด้วยกันก่อนนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวน้ำปลาลงไปเลยนะจ๊ะ อึ๊บ เดี๋ยวเขย่านิดนึง หนึ่งช้อนหนึ่งทัพพีเลยจ้ะไม่ใช่ช้อนเลย ใส่ลงไปเลย อร่อยแน่นอนแล้วก็ยียีเหมือนเดิมนะจ๊ะ <coughs> แล้วก็ใส่พริกป่น นี่นะจ๊ะ เอาไปสองช้อนสองช้อนครึ่ง จะได้แซ่บแซ่บนี่แล้วก็พริกซอย ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเพชรตาแตก แล้วก็ยียียีให้มันเข้าการผสมคลุกเข้าให้มันเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ หอมแดงซอยปรุง ใส่หมดเลย แล้วก็ ถั่วฟักยาวซอย แล้วก็ขนมจีน เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะต้อง เอาขนมจีนมาคลุกเคล้าคลุกเคล้าในน้ำยำนะจ๊ะอุ้ยขอโทษขอโทษ ยำขนมจีน นี่ใส่หมดเลย แล้วก็คลุกเคล้าเลยจ้า ใส่ปลาทูเลยจ้า นี่ ปลาทูทอด นี่นะจ๊ะ นี่แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยจ้าใส่ลงไปเลยนี่ แล้วก็คลุกเคล้าจ้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะจ๊ะมา นี่ ร่อยร่อยร่อย นะจ๊ะ แล้วเราก็นี่เลย นะจ๊ะเวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟแบบนี้นะจ๊ะนี่ ขอพริกแดงๆหน่อยจ้า นี่นะจ๊ะ นี่ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยจ้า เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ค่ะ ยำขนมจีนปลาทูทอดค่ะทำง่ายนิดเดียวนะคะแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะเราสามารถเข้าไปซื้อนะคะน้ำน้ำปลาร้าเจ๊พรนะคะหรือจะเป็นเนี่ยนะคะเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะอันนี้ก็คือของเรามีจัดส่งทั่วไทยกันไปเลยค่ะสะดวกสบายก็คือแค่รอรับอยู่ที่บ้านนะคะสามารถนะคะช็อปได้ที่นะคะ ไลน์ My Shop นะคะร้าน บี ยู จี แอนด์ บี อาร์ พี นะคะหรือสั่งซื้อได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ mango ขีดกลาง market เติม s dot com ถ้าฟังไม่ทันนะคะเดี๋ยวดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็เช่นเคยค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครัวคุณวาดด้วยนะคะที่มาทำเมนูให้ทุกท่านได้ทานกันจน อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะตามที่นัดบอกเลยเนี่ยผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยจัดจานอ่ะวันนี้ครัวคุณวาดไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกัน อี พี หน้าจ้า บ๊ายบายจ้า